สวัสดีครับ ผม Mixer กิตนันครับ มาต่อกันยาวๆนะครับกับซีรีส์นะครับมือใหม่เริ่มต้นเทรดทองคำนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะนะครับ ซึ่ง อี พี ที่สองเนี่ยนะครับผมจะสอนเกี่ยวกับการคำนวณความเสี่ยงในการเทรดทองคำนะครับคำนวณยังไงให้ปลอดภัย และก็ทำกำไรได้มากนะนะครับผมซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดเชิงลึกนะครับให้ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เรียนใน อี พี ที่หนึ่งนะครับก็สามารถที่จะย้อนคลิปนะครับไปดู อี พี ที่หนึ่งได้เนาะซึ่งผมได้สอนนะครับมือใหม่นะครับเริ่มต้นเทรดทองคำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็สามารถที่จะย้อนคลิปกลับไปดูได้เนาะคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ โอเคนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือการคำนวณความเสี่ยงของทองคำเนี่ยนะครับทำไมเราต้องคำนวณความเสี่ยงด้วยนะครับเหตุผลเลยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับการคำนวณความเสี่ยงมันคือทำให้เราเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยและก็สามารถที่จะอยู่ในตลาดนี้ได้ในระยะยาวมากยิ่งขึ้นเงินทุนของเราเนี่ยเราจะแบ่งสัดส่วนให้มันดูปลอดภัยบางครั้งเนี่ยเวลาหลายๆคนเข้ามาในตลาดเนี่ยนะครับไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยเทรดทองคำเนี่ยจะต้องกดหลอตเท่าไหร่ใช่ไหมรู้จักคำว่าหลอตใช่ไหมนะครับหลอตเนี่ยเสมือนกับการที่เราวางเงินเดิมพันแล้วกันหรือว่าเป็นการลงทุนในครั้งนั้นบางคนเปิดพอร์ตมา หนึ่งพัน เหรียญกดไปเลยสิบหลอตอย่างเงี้ยบางคนเปิดพอร์ตมาร้อยเหรียญกดหนึ่งหลอตแป๊บเดียวแตกเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าคำนวณความเสี่ยงทองคำยังไงดีซึ่งวันนี้นะครับถ้าใครที่ได้ฟังคลิปนี้จบเนี่ยนะครับรับรองคำนวณความเสี่ยงเป็นแน่นอนมั่นใจมากเลยนะนะครับสิ่งสำคัญคือการที่เวลาเราอยากจะคำนวณความเสี่ยงใช่ไหมครับอันดับแรกสิ่งที่เราต้องมีคือเงินทุนนะครับเงินทุนนะหรือว่าเงินใน balance นะบางคนอาจจะเป็นทุนพันเหรียญหมื่นเหรียญหรือแสนเหรียญแล้วแต่แล้วก็อันที่สองที่เราต้องรู้คือ risk per trade risk per trade คืออะไรนะครับ risk per trade คือความเสี่ยงต่อการเทรดหนึ่งครั้งเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โอเคไหมอันที่สามนะครับก็คือเรื่องของ lot size lot size ก็คือจำนวนเงินที่คุณลงทุนในการเทรดครั้งนั้นแหละนะครับว่าเป็นจำนวน lot size เท่าไหร่นะครับเราอาจจะเคยเห็นว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เคยได้ยินไหมที่เขาบอก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะ สิบ หลอตนะ ร้อย หลอตนะนะครับและก็ point ฮะ point คือระยะของการเคลื่อนที่ของราคานะครับบางคนก็เรียกเป็น point บางคนก็เรียกเป็น pip pip คืออะไรนะครับอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับคำศัพท์เลยนะไม่รู้ว่าคำศัพท์ของวงการเทรด Forex นะครับวงการเทรดทองคำไม่รู้จักคำศัพท์เลยนะครับผมแนะนำคลิปนี้เลยนะครับคลิปที่ผมเคยสอนไว้นะครับก็คือเป็นคลิปที่ชื่อว่าคำศัพท์ในตลาด Forex และทองคำอ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ให้กับทุกคนเนาะนะครับอันนี้คือผมทำ playlist ไว้แล้วนะครับก็คือเป็นสอนนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นเทรดทองคำและ Forex นะคือเน้นย้ำก็คือว่าผลิตภัณฑ์โดยรวมอ่ะเป็นพวกคำศัพท์นะครับและเกี่ยวกับพวกข่าวนะครับเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วกันเนาะที่ไม่ใช่ทองคำแต่ว่า อี พี นี้นะครับหรือว่าซีรีส์นี้เนี่ยนะครับผมจะออกแบบมาให้เฉพาะกับทองคำเลยสำหรับใครที่ไม่ได้เทรดสินทรัพย์อื่นเลยเทรดทองคำอย่างเดียวก็ดูซีรีส์นี้อย่างเดียวก็จบแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีบางอย่างนะครับที่บางครั้งเราอาจจะต้องไปดูใน อีก playlist หนึ่งที่ผมแปะไว้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะครับใน playlist นั้นได้เลย อันนี้คือเป็นสูตรคำนวณนะครับที่ผมทำสูตรไว้แล้วนะครับ สูตรคำนวณนี้นะครับใช้ได้เฉพาะกับทองคำหรือพวกคู่ อี ยู แล้วกันพวกคู่ที่ลงท้ายด้วย U นะแต่ว่าเอาเอาง่ายเลยครับว่าสูตรเนี้ยนะครับเป็นสูตรอ่าทองคำแล้วกันเนาะคือนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่า balance เนี่ยสมมติว่าทุกคนอ่ะพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญ risk per trade นะครับเราใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพัน เหรียญก็คือเท่ากับ ห้าสิบ ดอลลาร์ระยะ เอส แอล นะครับผมจะใช้เป็น point นะคือสูตรเนี่ยนะครับก็คือเราจะใช้เอาระยะ เอส แอล มาหารด้วยความเสี่ยงเป็นจำนวนดอลลาร์จะเท่ากับ lot size ที่เราต้องกดอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นตัวเลขก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในกราฟจริงนะนะครับสมมุติว่าระยะทองคำเนี่ยนะครับเราวัดมาแล้วว่าระยะ เอส แอล เรา สองร้อย จุด เราจะใช้ความเสี่ยงต่อการเข้าเทรดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์เราจะต้องกดเทรดทั้งหมดกี่ล็อตแล้วก็เอาจำนวนตัวเลขมาใส่เลยครับเช่นสูตรนี้นะระยะ เอส แอล หารความเสี่ยงเป็นเหรียญจะเท่ากับล็อตใช่ไหมก็เอา สองร้อย จุดมาหารด้วยความเสี่ยงในการเข้าเทรดที่เป็นเหรียญเห็นไหมเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า หลอตโอเคไหมเวลาเราเสีย เอส แอล เราจะ เอส แอล ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่เกินนี้มันจะแบบเลื่อมๆกันนิดน้อยเลยคือแบบบวกลบไม่เกินดอลหนึ่งอะนะครับยกเว้นว่านะครับเราจะเจอช่วงข่าวจริงๆอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเราคำนวณความเสี่ยงนะครับเห็นไหมเวลาเราเสียเราจะเสียแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ทีนี้ลองมาคิดกลับกันนะครับถ้าวันนี้เราสามารถที่จะทำกำไรได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะเท่ากับว่าอะไรครับเราก็จะคำนวณได้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญไงเห็นปะนะครับมันคูณง่ายๆเลยเพราะว่ามันก็ fix ไปแล้วว่าประมาณนี้แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมอ่ะเราไปดูกราฟจริงกันบ้างนะครับโดยที่จะใช้สูตรนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมอยู่กราฟทองคำเนาะนะครับอยู่กราฟทองคำสมมุติยกตัวอย่างว่าผมจะ buy นะครับทองคำในกรอบ demand zone ตรงนี้โดยที่กรอบ demand zone ตรงนี้นะครับระยะของเขาคือเท่าไหร่อ่าลองวัดดูจากขอบนี้จนถึงขอบล่างนะครับระยะของเขาคืออ่าเรามาดูตัวเลขนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดบวก spread ไปนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับบวก spread ไปประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบจุดแล้วกันงั้นแสดงว่าจุดนี้ครับก็คือ เอส แอล ผมจะหนึ่งร้อยห้าสิบจุดใช่ไหมผมก็จะเอาสูตรคำนวณมาเลยนะครับเรามีสูตรคำนวณแล้วนะเราก็เอามาใส่อ่ะวางไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นแรกๆก็อาจจะเอาตรงนี้มาแปะไว้ข้างๆเลยสูตรคำนวณคืออะไรครับเราก็เปลี่ยนเลยนะครับจากเมื่อกี้นี้ใช่ไหมสองร้อยจุดใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบจุดหนึ่งร้อยห้าสิบจุดเห็นไหมครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเรายังใช้ความเสี่ยง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมแล้วก็ใส่ห้าสิบนะครับอ่ะผมกดเครื่องคิดเลขดูนะนะครับก็คือเราก็เพียงแค่เอาห้าสิบตั้งและก็หารด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบจะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสามสาม โอเคนะครับเดี๋ยวทุกคนงงนะงั้นผมแก้แบบนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวทุกคนจะได้กดเครื่องคิดเลขตามไปเลยนะเอาก็คือเอาอ่าอ่าเมื่อกี้คือห้าสิบเหรียญใช่ไหมเอาห้าสิบเหรียญตั้งเลยนะครับหารด้วยเมื่อกี้เท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบจุดใช่ไหมอ่าโอเคนะครับก็กดตามตรงๆไปเลยครับก็คือเอาห้าสิบหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบจะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้ ศู ศูนย์จุดสามสาม หลอตเห็นไหมนะครับเวลาเรา loss นะครับเราก็จะ loss แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มความเสี่ยงล่ะเพิ่มความเสี่ยงไปเท่าไหร่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย เหรียญเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตพันหนึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยเหรียญเอาหนึ่งร้อยมาหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบจะเท่ากับ ศูนย์จุดหกหก หลอตนะครับเห็นไหมเราก็มาเปลี่ยนนะครับตรงนี้เราก็ไปกรอกเลขนะครับใน เอ็ม ที ไฟว์ ของเรานะครับ ศูนย์จุดหกหก หลอตแค่นี้ครับจบเลยนะครับแล้วเราก็วาง เอส แอล เรียบร้อยเวลาเรา loss เราก็จะ loss ไม่เกินนี้เลยนะครับหรือว่าใครจะลดความเสี่ยงนะครับสูตรนี้ใช้ได้กับทองคำอย่างเดียวนะทุกคนนะนะครับประมาณนี้นะครับผมและสำคัญเลยนะครับก็คือสำหรับใครที่อยากจะศึกษาการเทรดทองคำที่มากขึ้นกว่านี้อยากจะได้เทคนิคมากกว่านี้นะก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะนะครับกลุ่มนี้นะครับก็คือกลุ่มชื่อนะครับ Oanda Broker นะครับ Community นะนะครับเป็นกลุ่ม Community Facebook นะเอาไว้สำหรับที่เวลาเราพูดคุยสอบถามได้นะครับจะมีแผนการเทรดให้ในกลุ่มนะนะครับแล้วก็สามารถที่จะแปลข้อมูลความรู้ในกลุ่มได้ในนั้นจะมีการวางแผนเทรดเป็นไลฟ์เป็นวิดีโอไว้ด้วยเนาะนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีการเรียนการสอนนะนะครับอ่าอย่างใครที่มาดูคลิปย้อนหลังเนี่ยนะครับก็อาจจะผ่านไปแล้วก็อาจจะไปอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยในกลุ่มเนี่ยครับจะจัดเรื่อยๆเลยสำหรับคนที่มีพอร์ต Oanda นะครับฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมนะครับกลุ่มนี้นะนะครับ Oanda Broker Community นะครับก็สามารถที่จะทักแอดมินนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอ่าหรือว่าจะกด add ตรงนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับคนที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับ Oanda Broker Community เนาะทีนี้นะครับสำหรับใครที่เทรดทองอยู่เนี่ยนะครับผมและเป็นพี่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับก็ส่วนตัวผมนะครับผมก็จะใช้นะครับบริการโบรกเกอร์ Oanda เนาะนะครับซึ่งเป็นโบรกเกอร์เทรดทองคำแล้วก็เทรดสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่ให้บริการครับให้กับทางผู้ใช้งานนะครับมาแล้วกว่า ยี่สิบแปด ปีนะครับก็โอ้โหคิดง่ายๆแล้วกันว่าตอนนั้นผมอายุสองขวบนะครับผมแค่สองขวบเองนะครับ Oanda ก็ประกอบกิจการแล้วนะครับก็คือวันยาวนานมากๆเลยแล้วก็มี license ที่ได้รับการรับรองจากหลายๆสถาบันเลยรับรองว่านะครับเงินทุนของทุกคนเนี่ยปลอดภัยแน่นอนประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็อยากจะศึกษาเทคนิคเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอัปเดตต่างๆนะครับก็สามารถเข้าจอยเข้าไปในกลุ่มได้เลยเนาะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับผมว่าผมจะสอนเรื่องอะไรเนาะอย่าลืมติดตามเนาะและสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถที่จะแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกด subscribe นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับที่ผมจะในอัปเดตคลิปต่อไปเนาะนะครับสำหรับคนเริ่มต้นเทรดทองคำเนาะและเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ